วันนี้มาพร้อมกับรถเก๋งสวยๆ ราคาโคตรถูก TOYOTA YARIS นะครับโฉมแรกที่เป็นเครื่องยนต์ 1.5 นะครับ ต้องคันนี้เลยครับ สวัสดีครับ วันนี้พบกับผมกาฟิลมงคลคาร์เซ็นเตอร์นะครับที่เดิมเช่นเคยที่มงคลคาร์เซ็นเตอร์วันนี้มาพร้อมกับรถเก๋งสวยๆ สภาพดีๆ และที่สำคัญนะครับผมราคาโคตรถูกสำหรับวันนี้นะครับผมใครที่กำลังมองหา TOYOTA YARIS นะครับ คันนี้เป็นตัวโฉมแรกที่เป็นเครื่องยนต์ 1.5 นะครับผมพลังแรงเลยทีเดียว ใครที่กำลังมองหาในรถรุ่นนี้และที่สำคัญราคาถูกต้องคันนี้เลยครับผมวันนี้นะครับฟิวขออนุญาตนำเสนอกับ TOYOTA YARIS นะครับผมเครื่องยนต์ 1.5 รุ่น RS หรือว่าเป็นรุ่นท็อปเนี่ยนะครับผมปี 2012 คันนี้ ราคาสุดพิเศษเลยนะครับคุณผู้ชมครับสำหรับคันนี้นะดูรอบคัน ด้านหน้าของตัวรถถือว่ารถสวยสภาพเดิมดูดีนะครับผมเจ้าของค่อนข้างดูแลรักษาเป็นอย่างดีนะฮะสำหรับคันนี้นะรุ่นท็อปมาพร้อมกับล้อแม็กครับคุณผู้ชมครับล้อแม็กนะครับสำหรับคันนี้นะล้อแม็กโทนสีทองนะครับผมหล่อๆเท่ๆเลยสำหรับคันนี้นี่คือ ภายนอกของตัวรถนะครับผมใครที่สนใจนะครับอยากจะเป็นเจ้าของคันนี้ให้รีบติดต่อมาได้เลยตามเบอร์โทรที่ขึ้นด้านล่างหน้าจอนี้นะครับผมมาดูด้านหลังของตัวรถนะครับผม มาดูด้านหลังของตัวรถนะครับสำหรับคันนี้สภาพสวยเลยครับคุณผู้ชมครับนี่คือห้องเก็บสัมภาระนะครับ มีมาพร้อมกับอุปกรณ์แม่แรงแล้วก็ยางอะไหล่ครบเลยนะครับแล้วก็ตัวเบาะตัวนี้ก็สามารถพับได้เป็นแบบ 60-40 นะครับผมนี่คือตัวรุ่นท็อปสำหรับรุ่นนี้นะทีนี้มาดูในส่วนของ ห้องโดยสารนะครับ ด้านในของห้องโดยสาร นี่ สภาพสวยดูดีคุณผู้ชมครับยังไม่ได้แจ้งราคานะเดี๋ยวสักครู่ผมแจ้งราคานี่คือด้านในของตัวรถนะครับด้านในของตัวรถถือว่าสภาพสวยดูดีนะครับเบาะเนี่ยจะเป็นทูโทนนะครับผมออก สีแดงสีดำนะครับผมก็ให้ความรู้สึกที่อบอุ่นในการขับขี่นะสำหรับคันนี้นี่คือด้านในของตัวรถนะครับทีนี้มาดูในส่วนของ ด้านหน้าห้องโดยสารด้านหน้า นะครับ ก็ถือว่าเป็นคันเล็กน่ารักนะครับผมเครื่องยนต์ 1.5 ตัวนี้รุ่นท็อปนะครับมีแบบปุ่ม push start ก็คือเป็นกุญแจรีโมทนะครับผมสตาร์ทตรงนี้ พวงมาลัยแบบ multifunction นะครับผมมาปรับ ระดับที่พวงมาลัยนะครับพวงมาลัยนะครับผมก็สามารถปรับระดับ volume ต่างๆนะครับเสียงที่พวงมาลัยได้เลยนะครับส่วนเลขไมล์ครับคุณผู้ชมครับไมล์คันนี้อยู่ที่ เลขไมล์นะครับผม เลขไมล์อยู่ที่ 140,000 นะครับผม 3,999 เลขกำลังสวยพอดีนะครับก็ไปตีไป 144,000 เลยแล้วกันเนาะ ที่แอร์ครับคุณผู้ชมครับตัวนี้เป็นแอร์แบบ manual นะครับผมใครที่หารถราคาถูกได้รถแบรนด์หลักต้องคันนี้เลยนะครับแอร์เย็นฉ่ำมาพร้อมกับหน้าจอนะครับผมที่ ระบบแบบ multi ตัวนี้ก็เป็นวิทยุนะครับผมก็สามารถฟังวิทยุได้นะครับเลือกคลื่นได้ตามใจชอบของเราได้เลยนะครับเกียร์อัตโนมัตินะครับคุณผู้ชมครับขับขี่ปลอดภัยขับขี่สะดวกสบายต้องภายในตัวเบาะเองนะครับตัวเบาะถือว่าใหม่ดูดีนะครับผมก็ อยู่ในเกณฑ์ที่แบบน่าใช้เหมาะสมกับราคาในราคา 299,000 บาทสำหรับคันนี้ทีนี้มาดูในส่วนของห้องเครื่องครับคุณผู้ชมครับด้านหน้าของตัวรถสังเกตที่ล้อแม็กนะล้อแม็กดูเท่ดูหล่อผมชอบมากเลยสำหรับคันนี้ เห็นไหมฮะ ล้อแม็กหล่อมากนะครับ ทีนี้มาดูในส่วนของห้องเครื่องครับคุณผู้ชมครับ ก็น็อตเดิมครับผมน็อตเดิมๆนะครับน็อตเดิมๆไม่เคยขยับเลยสำหรับคันนี้นะฮะนี่ก็คือตัวรถนะครับผมใครที่สนใจนะครับผมอยากจะมาดูรถคันจริงมาดูได้ที่มงคลคาร์เซ็นเตอร์นะครับสำนักงานใหญ่จังหวัดอุบลราชธานีหรือลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดไกลๆไม่สะดวกเดินทางมาก็ไม่เป็นไรนะเรามีเจ้าหน้าที่นะครับผมธนาคารวิ่งไปเซ็นเอกสารถึงที่บ้านถึงที่ทำงานได้เลยนะครับอยู่จังหวัดไหนก็สามารถออกรถได้นะครับส่งมอบรถทั่วไทยด้วยนะครับสำหรับคันนี้ ราคาครับผมคุณผู้ชมราคา 299,000 บาทเท่านั้นนะครับ 299,000 บาทเท่านั้นใครสนใจรีบโทรมาตามเบอร์โทรที่ขึ้นด้านล่างนี้ 0992029994 เบอร์นี้สามารถแอดไลน์ได้เลยนะครับผมโทรมาสอบถามก่อนเรื่องค่างวดผ่อนไม่แพงคุณผู้ชมครับผ่อนประมาณ 5,000 กว่าบาทนะครับก็ถือว่าเบาๆสบายๆได้รถเครื่องยนต์ 1.5 ด้วยนะครับผมเอาเป็นว่าใครที่สนใจรีบโทรมานะครับสำหรับคันนี้ฝากไว้ด้วยกับกาฟิลมงคลคาร์เซ็นเตอร์วันนี้ขอตัวลาไปแล้วนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ